แกผมตรงไหนวะถึงจะเหมือนทรงนั้น
พี่มีปัญหากับผมตรงไหนอะ
อ้าวนี่มึงยังไม่จบกับกูใช่ไหม
เฮ้ยพี่ค่อยๆพูดค่อยๆจากันพี่โอ้โหใช้กำลังนะ
มึงใจเย็นเขาแค่ถามเรื่องผมของมึงซื่อๆเขาสิแก้ปัญหาให้มึงมึงใจเย็นก่อน
ไม่พูดดีๆอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตัดเองมึงใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ครับพี่เอาทรงเหมือนในรูปเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมเปิดหน้าขึ้นมาเลยนะครับพี่
อ้าวพวกนี้ไม่จบกับกูใช่ไหมมึงจะเอาจริงใช่ไหม
กูบอกแล้วว่ามันเพิ่งบ้ามาใช่ไหม
อะไรของมันวะ
มึงเจอกูรู้จักตีพายุ ลงตีไปเปียกกูเตะแห้งเลยเดี๋ยว
เฟิร์สมึงไปเคลียร์ดิ
เปิดหน้าเหรอเดี๋ยวกูจะเปิดหน้ามึงก่อน
คือหมายถึงคือเขาหมายถึงเปิดข้างหน้าพี่ รถไม่มีอะไรไม่มีอะไรเราไม่มีพวกเราไม่มีอะไรเต็มใจบริการพี่
เออพูดดีๆดิ
คิดคำดีๆก็ต้องตัดดิ นั่งเลยครับ พี่นั่งนะ
เอาดีๆตัดเลยเฟิร์ส
ก้มหัวหน่อย
กูนี่ขึ้นเลย อยู่มาให้กูก้มรู้ไหมกูมูแปดกูเลย
หมายถึงผมจะตัดข้างหลังไงพี่ไงพี่ก็บอกแค่บอกผมว่าไอ้ก้ม
เดี๋ยวเขาอธิบายมึงนี่เขาติตัดผมด้านหลังมึงซื่อๆมึงใจเย็นก่อน
อธิบายดีๆมาโกงก้มอะไรเนี่ย
เขาติตัดด้านหลังมึงซื่อๆเขาเลยบอกให้มึงก้มหัว มึงไม่หยัง ใจเย็นก่อน